แต่เมื่อไปศึกษากันมาตั้งแต่ครั้งกรรมการชุดคุณบุญสร้างจนถึงชุดต้นมีชัยจนกระทั่งมาถึงชุดหลังสุดเนี่ย เห็นว่าทำอย่างนั้นไม่มีประโยชน์แยกออกไปเดี๋ยวตำรวจเขาก็ต้องตั้งสอบสวนเขาเองอีกอยู่ดี เพราะว่าสอบสวนมันทำโดยลำพังไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะจับคนหนึ่งแล้วไปสอบสวนอีกคนหนึ่งเนี่ยมันต้องประสานกันแต่ว่าเราใช้วิธีคล้ายๆกันได้ คือให้มีสอบสวนอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่เป็น1แท่งในจำนวน5แท่ง ซึ่งคุณมีชัยเขาออกแบบมาอย่างนี้ แต่ว่าแท่งคุณมีชัยเนี่ยใครโตแท่งไหนก็ให้ไปแท่งนั้นจนกระทั่งเกษียณ ซึ่งตำรวจเขาก็คิดว่าอย่างนั้นมันขัดขวางความเจริญก้าวหน้า คนมาเป็นพนักงานสอบสวนนั้นเหนื่อยหนักและไม่มีใครอยากเป็นเขาก็ยินดีจะมาเป็นให้ระยะหนึ่งแล้วเขาควรจะมีโอกาสเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นบ้าง แต่ว่าเราจะไม่ยอมให้สวิตช์ข้ามไปข้ามมาใน5แท่งนี้ง่ายผลสรุปคือเราไม่แยกสอบสวนออกไปจากตำรวจอย่างที่ มีใครเรียกร้องคุณสุเทพเทือกสุบรรณอะไรเมื่อก่อนเคยเรียกร้องให้อยู่ในนี้ แต่ว่าให้ทำงานเป็น1แท่งในจำนวน5แท่ง แล้วก็ไม่ว่าแท่งไหนก็ตามเพราะมันยังมีแท่งป้องกันและปราบปรามมันยังมีแท่งอำนวยการมีแท่งบริหารแท่งวิชาชีพเฉพาะจะเป็นหมอ หลักก็คือว่าใครอยู่ในแท่งไหนก็จะไปแท่งนั้นแต่คุณสามารถสวิตช์ไปสู่แท่งอื่นได้ภายใต้เงื่อนไข1 2 3 4ซึ่งไม่ง่ายเหมือนกับในอดีตแต่ก็ไม่ได้ห้ามขาด เช่นไปเราต้องไปต่อแถวอาวุโสเขาไปไหมล่ะถ้าไปก็ไม่ว่ากัน ไอ้นี่อันหนึ่งเพราะสรุปสถานีตำรวจมีบทบาท กองบัญชาการมีครบหมดทุกกองบัญชาการไม่มีอะไรหายเลยสักกองบัญชาการเดียว แล้วก็การปฏิรูปครั้งนี้มันจะปฏิรูป แน่นอนอ่ะมันทุกคนไม่ได้ตามอย่างใจที่ตัวเองคิดหมดหรอกตำรวจก็ไม่ได้อย่างที่ตัวคิด ถ้าเขาเลือกได้เขาไม่เห็นด้วยตั้ง14ข้อนะแต่สุดท้ายก็ลดลาวาศอกลงมาเพราะฉะนั้นมันจะมีการปฏิรูปสถานีตำรวจเป็นครั้งแรก ปฏิรูปให้มีกพคคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมซึ่งเดิมไม่มี เป็นการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายโดยคนที่ไม่ใช่ตำรวจ คุณทำของคุณให้เสร็จแล้วถ้าใครไม่เป็นธรรมเขาร้องมาที่กพคเหมือนที่พลเรือนร้อง เสร็จแล้วไม่เป็นธรรมไปศาลปกครอง แต่ในเวลาที่ผ่านมา ตำรวจถ้าแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมไปทางเดียวคือศาลปกครอง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นขนาดเจ้าหน้าที่กทมของคุณอัศวินยังมีกพคเลยเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งกพคอันนี้ปฏิรูปอันหนึ่ง3ปฏิรูป โดยบทเรียนจากคดีอย่างเช่นบอสนี่แหละ ก็คือให้มีคณะกรรมการระดับชาติขึ้นที่เรียกว่ากรตล คณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนจากตำรวจ ไอ้กพคนะเขารับเฉพาะเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายจากตำรวจแต่กรตลนั้นนะรับเรื่องจากชาวบ้านที่ไม่ใช่ตำรวจที่พบว่าล้มคดีขาดอายุความสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องไม่แฟร์ เลือกปฏิบัติ ไปร้องกับกรตร.ซึ่งกรตร.นี่นายกตั้งจากคนที่ได้สรรหามาจาก ประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองอะไรเขาสรรหามา
อือฮึ
แล้วก็มีจเรตำรวจเป็นฝ่ายเลขาอันนี้3นะฮะ 3ละ4ก็คือปฏิรูปเมื่อก่อนมีกตช.กับกตล.2อันบุ้ยบุ่นกันหมดแล้วบางทีการเมืองเข้ามาแทรก
อือฮึ ครับ
ครั้งนี้เอาการเมืองออกให้หมดเอานายกไว้คนเดียวเป็นประธานและมีกเดียวคือกตร. 4ปฏิรูปในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายนี่ถ้าพูดจริงๆก็เกือบจะเหมือนกับยังไม่ได้ปฏิรูปหรอกแต่ว่า มันปฏิรูปเพราะเดิมเนี่ยเกณฑ์พวกนี้มันมีเขียนอยู่ข้างนอกกฎหมายมันเลยเปลี่ยนได้ทุกปี ครั้งนี้เอามาใส่ในพรบถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณก็ไปสภานะเพราะฉะนั้นระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการขึ้นไปเนี่ยไปอาวุโส 100% ระดับตั้งแต่ผู้บัญชาการลงมาจนถึงผู้บังคับการอาวุโส 50 ต่ำกว่านั้นลงมาอาวุโส 33 ตัวเลขพวกนี้ฟิกเอาไว้เลย เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ามันจะเอาอาวุโส 100% หมดไม่ได้บางทีมันต้องดูความรู้ความสามารถประพฤติสุขภาพ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ตำรวจนั่นเป็นเรื่องที่ทำงานกับหลายหน่วย เพราะอาจจะต้องมีการฟังความเห็นหลายหน่วยก็แบ่งเอาไว้หน่อย นอกจากนั้นก็ที่จะเป็นการปฏิรูปอีกก็คือ ในส่วนของการ ทำงานนะฮะการทำงานที่ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งก็ยึดสิ่งที่คุณบุญสร้างกับท่านมีชัยได้ทำเอาไว้ ทีนี้ไอ้นี่มันแค่องค์กร มันเป็นหน่วย เรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือเรื่องการสอบสวน มันก็มีพรบต่างหากอีกฉบับหนึ่งซึ่งจะยังไม่ไปในครั้งนี้แต่มันไม่ยากอ่ะมัน20กว่ามาตรารอไว้ก่อนให้ตกผลึกยิ่งมีคดีบอสขึ้นมาเนี่ยเราได้ให้ชุดอาจารย์วิชามากุลช่วยทบทวนอีกทีนึง
อือฮึ
แต่พรบสอบสวนนั้นมันจะทำให้ดูดีขึ้นเยอะแต่ทีนี้ที่มันยังไปไม่ได้เพราะตำรวจก็ยังคัดค้านอยู่ อัยการศาลก็ยังมีความเห็นแย้งอยู่แล้วก็มีเหตุผลที่ง่ายๆที่สุดก็คือว่า เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจสอบสวนคดีอาญาในประเทศไทยเนี่ยมันมีตำรวจมันมีฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านมันมี DSI แต่ทำไมพรบการสอบสวนคดีอาญาซึ่งกำหนดวิธีการสอบสวนเอาไว้ซึ่งดีมากเนี่ย สำหรับเฉพาะตำรวจฝ่ายเดียว
อือฮึ
คนอื่นเวลาเขาสอบสวนทำไมไม่มาทำตามนี้บ้าง
อืม
มันเลยคล้ายๆกับว่าถ้าตำรวจสอบสวนแล้วไม่น่าไว้ใจต้องมีอะไรคุมคนอื่นสอบสวนไม่เป็นไร ซึ่งตรงนี้ใครเป็นตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกต แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีเป็นพรบต่างหากได้ไหมเอายัดใส่คืนเข้าไปในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพื่อจะได้ใช้ร่วมกันทั้งหมด อีกขณะเดียวกันในพรบการสอบสวนคดีอาญานั้นได้ให้ตำรวจทำอะไรหลายอย่างซึ่งตำรวจพร้อมจะทำแต่ไม่เห็นมีการพูดเรื่องงบประมาณกันบ้างเลยตัวอย่างดีๆผมชอบเลยเช่นว่าการสอบสวนคดีความผิดร้ายแรงต้องพนักงานสอบสวนต้องเป็นคณะห้ามพนักงานสอบสวนคนเดียว ต้องถ่ายวิดีโอเอาไว้ ต้องห้ามนำผู้ต้องหามา ให้สัมภาษณ์ หรือแถลงข่าวแต่เอาไปทำแผนประทุษกรรมได้ แล้วก็คดีบางประเภทซึ่งมีอยู่3ประเภทต้องให้สอบสวนร่วมกับอัยการ3ประเภทคดี3นอกจากนั้นไม่เป็นไร ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าช่วยพูดเรื่องงบประมาณให้เขาด้วย
อืม
ทุกอย่างเขาจะทำอยู่ภายใต้เงื่อนไขปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาไปดูซะอีกทีหนึ่ง
ก็คือ
แต่แล้วข้อสำคัญคือสิ่งที่ตำรวจเขาถามเพราะฉะนั้นก็คงต้องถามกลับไปที่ DSI ว่าถ้าเอามาใช้คุณมีปัญหาไหม
อืม
ซึ่งอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็น
แล้ว เหมือนในร่างพรบฮะที่บอกว่าจะให้เปลี่ยนชื่อบชนเปลี่ยนชื่อตำรวจภูธรภาคนี่คือยังไงอะครับ
ไม่มีไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ที่ไหนบอกก็เปลี่ยน
ในมาตรา12บอกให้เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ไม่มี ไม่มีครับไม่มี เขาอาจจะให้ไปเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นได้ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไร รวมทั้งประเด็นเรื่องการประเมินที่โทรทัศน์หลายช่องเอาไปโพสต์ว่าเนี่ยฉบับท่านมีชัยได้ให้มีการประเมินตำรวจไอ้ท่านตรงนั้นท่านเขาเขียนเอาไว้ว่าให้มีการประเมิน โรงพักประเมินตำรวจแล้วก็ในโรงพักหนึ่งเนี่ยถ้าประเมินออกมาคะแนนจะได้เท่ากันหมดทุกคนคะแนนเอาไปใช้เป็นเกณฑ์ในการแต่งตั้งโยกย้าย ซึ่งตรงนี้ทางฝ่ายตำรวจเขาบอกว่าในทางปฏิบัติที่เป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วจะทำให้การแต่งตั้งโยกย้ายอาจจะล่าช้าไปเป็นครึ่งปีเลยนะกว่าจะประเมินกันเสร็จ แล้วก็อาจจะทำให้ตกอยู่ใต้อิทธิพลเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ รอบๆโรงพักนั่นน่ะเวลาให้ความเห็นน่ะมันก็มากันหลายแบบ ให้เป็นอย่างนี้ได้ไหมว่า อาจจะกตร.อาจจะจัดให้มีการประเมินตามวิธีการที่กตร.คิดออกในอนาคต
อืม
ก็อันนี้ก็ใส่ให้ไปให้แล้วว่าอาจจะมีการประเมินได้จนกว่าจะมีใครรู้เทคโนโลยีคิดออกได้เช่นให้ประชาชนประเมินออนไลน์มาจากบ้านนะ
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นการปฏิรูปแล้วก็ใส่เข้าไปในครั้งนี้ด้วยก็คือเรื่องที่ตำรวจไม่ควรจะต้องไปเสียเวลานั่งทำเนี่ยแล้วเสียกำลังพลไปเป็นหมื่นบันนี้โอนกับหน่วยงานไปหมดเช่นตำรวจรถไฟ ตำรวจป่าไม้ ตำรวจ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ตำรวจจราจร อย่างตำรวจสมัยก่อนมันมีอันตำรวจดับเพลิงซึ่งโอนไปได้สำเร็จแล้วครั้งนี้ยังไม่สำเร็จตำรวจป่าไม้ ตำรวจ รถไฟตำรวจสิ่งแวดล้อมตำรวจจราจรตำรวจจราจรนั้นก็ได้เสนอว่าให้โอนไปให้ท้องถิ่นซึ่งเป็นเทศบาลนคร อบตเนี่ยยังไปไม่ได้ ภายใน5ปี ตำรวจป่าไม้ให้ไปภายใน1ปีตำรวจสิ่งแวดล้อมให้โอนภายใน2ปี แล้วก็สนับสนุนให้มีตำรวจไม่มียศให้มากขึ้นแล้วต้องทำให้เสร็จภายใน1ปีตำรวจไม่มียศก็คือตำรวจเช่น ไม่รู้อะไรบ้างนะและแต่ไปกำหนดแต่ตัวอย่างที่คิดก็เช่นหมอตำรวจ พยาบาลคนเหล่านี้เราให้เงินเขาแทนอย่าไปให้ยศเพราะให้ยศมันมีข้อเสียมันมีข้อดีคือจูงใจให้คนอยากเป็นตำรวจ
อืม
แต่ข้อเสียก็คือว่าพอมียศผูกกับตำแหน่ง คุณเป็นหมอพันตำรวจโทคุณจะขึ้นพันตำรวจเอกไม่ได้ถ้าพันตำรวจเอกมันไม่ว่าง
อื
เพราะอย่าลืมว่าพันตำรวจเอกนั้นคือผู้กำกับนะ
อือฮึ
แล้วมันก็เลยลำบากคนที่เป็นหมอขึ้นไปจนถึงเป็นพลตำรวจตรีจะขอขึ้นพลตำรวจโทก็ขึ้นไม่ได้แล้วเพราะมันขึ้นได้เฉพาะแท่งของหมอ
อืม อือฮึ
ถ้าคุณไม่มียศคุณไปได้จนถึงที่สุด
อืม
แล้วก็ไม่ติดอะไรทั้งนั้น หรือคุณเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนในร้อย
อือฮึ
คุณก็ได้แค่นั้นอ่ะร้อยตำรวจเอกคุณจะขึ้นพันตำรวจตรีคุณก็ออกไปอยู่โรงพักสิ
อืม
ทำไมเราไม่ให้เขาเป็นอาจารย์ไปจนกระทั่ง ถึงพลตำรวจเอกแต่ว่านั่นแปลว่าต้องไม่ให้ยศ ให้อย่างอื่นแทนให้เงินให้ ศาสตราจารย์
อันนี้ก็อยู่ในพรบด้วยใช่ไหม
ของใหม่ที่ปรับปรุงใหม่
อือฮึโอเคครับ
แล้วเข้าไปในสภาสภาไปรื้อได้ใหม่หมดตามใจชอบเพราะต้องประชุมร่วมสองสภาเดี๋ยวอีกวันสองวันเขาจะส่งสภาแล้ว
อืม อาจารย์ขอชื่อย่ออีกทีนะฮะไอ้กตตรอะไรนะ
เหนื่อย กรตล
ครับคืออะไร
มันมีกพคกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจ
อือฮึ
กรตลคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับตำรวจ
อืม
จากประชาชน
โอ
ร้องเรื่องคดี
อือฮึ
แล้วคนที่จะมาทำเนี่ยมันก็ต้องเป็นประเภทที่ผ่านการเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นทนาย จำลองกรรมการชุดอาจารย์วิชาเนี่ยมา
อืมโอ้
แล้วก็จะเลเป็นเลขา
เลขาของชุดรับเรื่องประชาชนครับได้ครับ
ก็คือยุบกตชไปเลย
ยุบกตชมารวมกับกตร
อือฮึ
แล้วก็เรียกใหม่ว่ากตลแต่ย่อเต็มมาจากคำว่าคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ นายกเป็นประธานคนเดียวที่เป็นการเมืองนอกนั้นเป็นตำรวจและเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก
คนเดียวเลย โอเค ครับขอบคุณครับอาจารย์
แล้วก็แต่งตั้งตั้งแต่ผบ.ตรลงมาจนถึง ไหนถึงไหน
เห็นอาจารย์อธิบายในครม.ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าตอนแรกคนอ่านแล้วไม่เข้าใจพออาจารย์ฟังแบบเข้าใจเลยอะ
นึกว่ายุบ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ